สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวสินค้าของร้าน Asia Street Fashion หลังจากที่จบคลิปแรกไปนะฮะของร้าน ที่ครั้งที่แล้วได้มีการเผยแพร่ในส่วนของการรีวิวสินค้าบางตัวออกไป ก็โจทย์สำคัญที่ทำให้เรามี section ในเรื่องของการรีวิวสินค้าขึ้นมาก็คือ ได้รับเสียง คำถามจากลูกค้าว่า สินค้าไม่เหมือนแบบหรือสินค้าเหมือนแบบหรือเปล่าสินค้าเหมือนของในรูปหรือเปล่าเหมือนนางแบบที่ใส่หรือไม่ ก็เลยได้เกิดไอเดียขึ้นมาแล้วก็ความคิดที่อยากจะแก้ปัญหาหรือ แก้จุด ข้อสงสัยของลูกค้านะฮะว่าอยากจะทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราจริงๆว่าเราไม่ได้เมคหรือว่าเราไม่ได้โกหกว่าสินค้าเรา เป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเช่นเคยครับครั้งนี้ผมรุ่งชัยรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายแล้วก็เป็นผู้รีวิวอาจจะ ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆที่ มีแม่ค้าแต่งตัวสวยๆใส่ชุดเดรสทาหน้าเขียนขอบตาดีๆนะฮะก็ของผมนี่ก็ออกแนว friendly นิดนึง ก็ให้เห็นบรรยากาศโดยรวมส่วนแม่ค้าอ้อมก็คงจะมีโอกาสเห็นกันในคลิปต่อๆไปนะฮะว่าเดี๋ยวพร้อมก่อนเมื่อไหร่นะฮะรอลูก โตสักนิดก่อนนะตอนนี้คือ ลูกกำลังติดแม่แล้วก็ไม่พร้อมที่จะ ออกมาในส่วนของเปิดหน้ากล้องอย่างนี้ฮะยังไงก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับ สินค้าที่จะรีวิววันนี้ให้เห็นภาพจริงๆเลย ผ่านวิดีโอ กล้องเว็บแคมของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนี่แหละ ก็คือสินค้ารหัส Dress 5790 ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย นะฮะรายละเอียดในเว็บไซต์บอกไว้อยู่แล้วนะฮะเป็นไซส์ M ไซส์ L มี รองรับไว้อยู่แล้วใครสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาแล้วก็นี่ฮะผมเพิ่งได้แกะห่อออกมาให้เห็น เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะสินค้าเหมือนจริงหรือเปล่า นี่เลยนะฮะ ผมพยายามจะขยับให้ช้านะเพื่อไม่ให้กล้องมันเขาพลาด นี่คือตัวสินค้าของจริงที่ผมเพิ่งแกะ ออกจากถุง นะฮะออกจากถุงมานะโทนสีเนื้อผ้า งานตัดเย็บ โอเคเลยแหละใช้ได้แล้วก็ ผมให้ดูชัดๆเห็นไหมฮะ เหมือนของจริงเหมือนของในรูปที่นางแบบใส่ ไม่ผิดแน่นอนครับผม คือเสื้อผ้าทุกตัวที่แม่ค้าอ้อมเอามาผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เขาคัดแล้ว จากประสบการณ์ที่เขาทำงานค้าขายออกมา ก็จริงๆคือทุกคนที่ทำงานค้าขายออนไลน์ การที่นำเข้าสินค้ามาทุกคนจะมีประสบการณ์ในการคัดสรรสินค้ามาให้ลูกค้าใช้ ถ้าสินค้าไหนที่ไม่เหมือนแบบ นะฮะหรือมีตำหนิเดี๋ยวแม่ค้าอ้อมเขาจะแจ้งให้ทราบ ในทางผ่านช่องทางที่ทางลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะ เนี่ยป้ายยังไม่นั่นเลยด้านหลังเป็นซิป เป็นซิปเห็นไหมฮะ เป็นซิปเดี๋ยวเลื่อนดูให้เห็นรูปว่าด้านหลังเขาก็เป็นซิปเหมือนกัน เห็นหรือเปล่านี่ เห็นหรือเปล่า ซิปสีเงิน นะฮะ ลากยาวถึงเอวแล้วก็มีเข้ารูป ในส่วนของการตัดเย็บเห็นหรือเปล่า นะฮะ เดี๋ยวนะผมพยายามจะมาให้เห็นมุมกล้องที่แสงไม่จัด เกินไปนะฮะ เรื่องดีไซน์งานตัดเย็บทุกอย่าง เหมือนที่นางแบบใส่หมดครับอันนี้ไว้ใจได้รับรองได้เลยคือไม่ผิดหวังแน่นอนกับการซื้อเสื้อผ้าของร้าน Asia Street Fashion ลูกค้าสามารถไว้ใจได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะ เขาเรียกอะไรอธิบายนิดนึง ลูกค้า บางท่านอาจจะไม่พอใจ <laughs> เรื่องการจัดส่งทำไมถึงของถึงช้าจังตรงนี้คือเราอยากจะให้ถึงเร็วที่สุดจริงๆแต่ว่า ด้วยกำหนดระยะเวลามาตรฐานของไปรษณีย์ไทย นะเสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ส่งหรืออาจจะส่งแค่วันเสาร์ครึ่งวันช่วงเช้า บางทีติดวันนักขัตฤกษ์เราควบคุมไม่ได้จริงๆตรงนี้แต่ว่า เรื่อง tracking number หรืออะไรเราส่งให้ตามระยะเวลาอยู่แล้วอันนี้ต้องกราบขออภัยในความ บางกรณีที่ล่าช้าไปจริงๆอันนั้นคือต้อง เราควบคุมไม่ได้จริงครับเรายังไงก็ต้องขออภัยครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่เป็นส่วนของแขนนะผมพยายามให้ดู ส่วนของ เรื่องการตัดเย็บ เห็นไหมฮะ ผมนิ่งกันสุดละ <laughs> ผมนิ่งกันสุดๆละ อยากให้เห็นกันทุกไอ้ส่วนรายละเอียดของ เนื้อผ้า อยากให้เห็นทุกรายละเอียดของเนื้อผ้า ว่าการตัดเย็บเขาดีนะ คุณจ่ายราคานี้คุณได้ของดีแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะถ้าคุณดูวิดีโอรีวิวสินค้าของตัวนี้นะฮะรับรองว่าส่วนลดมีแน่นอนนะฮะขอแค่ว่าคุณดูรีวิวแล้วก็บอก สั่งซื้อผ่านช่องทางต่างๆที่ทางร้านโปรโมทให้ดูอันนี้ผมพยายามให้ดู ในส่วนของการตัดเย็บนะ เห็นปะ คืองานเขาละเอียดนะครับงานเขาละเอียดเหมาะสมกับราคาแน่นอนก็คือหน้าร้านตอนนี้ขายอยู่ที่689 บาท นะครับ689 บาทชุดเดรสแฟชั่นทำงาน สามารถใส่ออกงานได้ นะฮะ สีกรม ก็สีกรมจริงแหละขาวเทานี้ไม่พลาดแน่นอนครั้งที่แล้วนี่คือสีส้มนะฮะแม่ค้าอ้อมเขาบอกว่าถ้าตอนดูตอนกลางคืนไฟนีออนส่องมันเหมือนเป็นสีแดงเขาเลยลงเป็นสีแดงไป นะฮะแต่ก็ผมรีวิวให้ดูแล้วว่าตัวนั้นสีส้มจริงๆนะฮะก็ไม่ได้โกหกกัน ตัวผ้าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าผสมโพลีเอสเตอร์นะฮะ ตัวนี้คือยืดหยุ่น ใส่ กระชับแน่นอนนะฮะยืดหยุ่น ผมไม่กล้าดึงแรงอะ <laughs> กลัว ไม่ใช่กลัวขาดนะกลัวแม่ค้าอ้อมโบยนะฮะกลัวแม่ค้าอ้อมโบยเขาโบยมาเนี่ยผมยุ่งเลย นะฮะ ก็ โอเคแหละ ด้านใน ผมให้ดูด้านในเป็นเนื้อผ้าอย่างนี้ เห็นไหมครับ ด้านใน ใส่สบายครับ ไม่ทำให้อึดอัด เนื้อผ้าตรงนี้ นะเขาแยกชิ้นออกมาให้เห็น นะฮะด้านในเป็นอย่างนี้ ก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ เช่นเคยครับไม่มีส่วนลดไม่ได้ สินค้าชิ้นไหนที่หยิบมารีวิวต้องมีส่วนลด สำหรับคนที่ดูรีวิวแล้ว สนใจสินค้าอยากซื้อก็บอกว่าพอดีดูวิดีโอรีวิวมาแล้ว ขอส่วนลดได้ไหม บอกแม่ค้าอ้อมไปเลยนะฮะ ก็ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับจาก689 บาทเราลดเหลือ589 เหมือนเดิม นะฮะก็ลดเยอะนะ ลดเยอะมากเลยยังไงก็สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาก่อนสินค้าหมดย้ำอีกทีว่าสินค้าทุกตัวมีจำนวนจำกัดเราไม่ได้สต็อกเยอะ นะฮะเราไม่ได้สต็อกเยอะ ตัวนี้ก็ผ่านไปเนาะน่าจะรายละเอียดน่าจะครบถ้วน ดูแบบแล้วน่าจะ โอเคเหมือนของที่อยู่ต้องขออภัยฮะ ดูแบบแล้วก็เนี่ยฮะเหมือนของจริงที่อยู่ในรูปไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนนะฮะ ตามแบบเป๊ะ ทุกอย่างคุณภาพเนื้อผ้าของ การตัดเย็บดีนะฮะ คุ้มราคาแน่นอนครับที่คุณจ่ายมาไม่ต้องห่วง เสื้อผ้าร้าน Asia Street Fashion เรา คัดสรรมาอย่างดีนะฮะ ก็ หมดไปแล้ว1ตัวนะครับยังไงก็อย่าลืมทักทายเข้ามาผ่านช่องทางการ ซื้อขาย ที่อยู่ทั้งแฟนเพจหรือทางเบอร์โทรหรือ LINE นะฮะถ้า LINE ก็เข้าไปสแกน QR Code อยู่หน้าเว็บได้เลย นะฮะเนี่ยเขามีอยู่ก็แค่เอา มือถือที่เราใช้เล่น LINE อยู่ประจำก็สแกนได้เลยหรือจะใช้เป็น ID ก็ได้ ID ก็ Asia Street Fashion นะฮะ ก็ทักทายเข้ามาได้อันนี้ ก็วันนี้ขออีกตัวหนึ่งนะฮะขออีกตัวหนึ่ง สินค้าตัวนี้เลย โอ้อะไร ไม่ต้องห่วงเลยฮะแต่ละตัวที่คัดสรรมาคือจริงๆทุกตัวเหมือนสินค้าเหมือนแบบถ้าตัวไหนที่ไม่เหมือนอย่างที่บอกคือจะแจ้งให้ทราบว่าจุดนั้นจุดนี้หรือสีหรือตำหนิมีตรงไหน ถ้าตัวไหนที่ไม่เหมือนหรือมีตำหนิแม่ค้าเขาจะมีราคาพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเสนอให้นะฮะอันนี้คือแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีไปนะฮะแต่ยังไงซะเราคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะฮะ ทั้งตัวแทนจำหน่ายและลูกค้าที่ซื้อไปเราบริการเหมือนกันแล้วก็ต้องขออภัยเหมือนเช่นเคยว่าตอนนี้เรื่องของตัวแทนจำหน่ายเราอาจจะ บริการให้คุณได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเวลาคุณสั่งของมายังไงเราก็ส่งของให้อยู่แล้วนะในนี้ต้องขออภัยเพราะว่าทั้งสองคนก็คือเลี้ยงลูกกัน2คนแล้วก็ ไม่มีเวลาเลยสลับกัน <laughs> จริงๆนี่ต้องกราบขออภัยจริงๆฮะ ครั้งนี้ผมโชว์ให้ดูก่อนจะไม่แกะจากถุงเลยฮะเดี๋ยวผมจะแกะออกจากถุงให้ดูคือผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยรู้ว่ามันมีสต็อกแล้วไหมครับบอกว่าเอาตรงนี้ไปรีวิวแล้วกันวันนี้ผมขอสินค้ามา2ชิ้นเพื่อรีวิวแล้วก็มีส่วนลด ผมแกะก่อนแป๊บหนึ่ง รอนิดนึงนะครับ มาแล้ว RJ Story แน่ นี่ตอนที่แกะออกมาเป็น พับอย่างนี้ไว้ เห็นหรือเปล่า ปุ๊บ RJ Story ไหนๆก็จะเป็นในเรื่องของการซูมแล้ว ขอดูในส่วนของที่ หน้าเว็บที่เขาซูมให้ดูก่อน ว่าเป็นยังไงเหมือนจริงไหม เรากล้าท้าพิสูจน์ ตัวนี้แล้วกัน ฟืบ <laughs> โทษทีฮะไม่ถนัด เห็นหรือเปล่า เห็นไหมฮะ เหมือนไหมฮะเหมือนจริง ลายเสื้อทุกอย่างเหมือนจริงอันนี้เป็นกล้องโน้ตบุ๊กนะครับต้องขออภัยถ้าแสงต่างๆมันไม่ได้จับไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ดูอีกทีนึง ปึ๊บ ซูมให้เห็นซูมไหม <laughs> โอเค น่าจะได้แหละ คือ ผมพยายามให้เห็นระยะใกล้ๆด้วยนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ ลายไม่เหมือนอะไรเงี้ยคือกรณีถ้าลายเสื้อผ้าเป็นพื้นอย่างนี้ส่วนใหญ่คือจะมาเหมือนแต่กรณีถ้าเป็นอย่างเช่นแม็กซี่เดสแล้วมีลาย ผมเรียกว่าลายอะไรพวกดอกไม้ท้องทะเลอะไรพวกนั้นนะคือนางแบบใส่ ลายในรูป อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่สินค้าใหม่จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าโทนสีลายทุกอย่างจะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตำแหน่งของลายจะไม่เหมือนกันเพราะว่า การตัดเย็บพวก maxi dress เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ผ้าผืนใหญ่ในการตัดดังนั้นลายที่อยู่ที่นางแบบเขาใส่กับลายสินค้าจริงเนี่ยอาจจะตำแหน่งของลายจะไม่อยู่มาไม่ตรงกันอันนี้คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเพราะว่าสินค้า การตัดเย็บเขาไม่ได้ทำมาจาก ผ้าผืนเป็นชิ้นๆแต่เป็นการนำผ้าเป็นม้วนใหญ่ๆมาตัดเป็นสินค้า1ชิ้นนะฮะ ผมอธิบายเข้าใจปะ <laughs> โอเคซูมซูมตอนนี้มีแต่ซูมกับซูมเท่านั้น ซูมไม่เห็นกันเลย นะฮะซูมไม่เห็นกันเลย เดี๋ยวเห็นปะ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม นะลวดลายทุกอย่างสีสันเหมือนกันนะฮะสีสันเหมือนกัน รายละเอียด ตัวนี้นะฮะ เป็น ชุดเดรสแฟชั่นทำงานนะฮะผมอ่านตามนี้แล้วกัน สีขาวดำนะกระโปรงลายดอกไม้สีทอง ส่วนกระโปรงสีทองจริงไหม ผมให้ดู นี่ฮะ เห็นไหมครับ ผม เห็นไหมฮะเหมือนไหมฮะ เหมือนตามแบบเลยเนาะตามแบบใส่ไงก็ ตัวชุดก็จะอย่างนั้นเลย smock เอวเอ๊ะก็เรียก smock ป่ะตัวช่วงเอวมี เหมือนสายผ้านะฮะสำหรับรัดอีกทีหนึ่ง ผูกโบด้านหลัง เดี๋ยวเขามีด้านหลังหรือเปล่าไม่เห็นหรือเปล่า นี่ฮะ นี่ฮะสังเกตไหมฮะ ผมเห็นเมาส์ผมเปล่า นี่ฮะด้านหลัง ผมกดได้ไหมโอเค ด้านหลังก็จะเป็นผ้าตัวนี้ รัดอยู่ผ้าตัวนี้ก็มีทั้งสองด้าน นะทั้งสองด้าน ความยาวก็ ประมาณหนึ่งคือรัดเป็นโบผูกหลังก็ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง <laughs> ผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะ เห็นว่ากำลังอินเทรน ตอนนี้ สำหรับตัวนี้เป็นไซส์ M ครับ ของ RJ Story เอ่ยชื่อแบรนด์นี้เมื่อไหร่รับรองงานคุณภาพแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมด้านในก็ นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมขอพยายามผม ปึ๊บ เป็นผ้า ที่ใส่แล้วทำให้ไม่อึดอัด นะฮะแยกจากชั้นข้างนอก นะฮะเป็นสีขาวโทนขาวเลยนะฮะ RJ Story ไซส์ M ตัวนี้นะฮะ ผมปิดก่อน สำหรับตัว ชุดเดรสตัวนี้ รู้สึกเครื่องมันจะไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้ว มาไซส์เดียวครับไซส์ M นะฮะแต่ว่าก็ลักษณะก็ใหญ่ใหญ่พอสมควร นะฮะใหญ่พอสมควรขนาดไซส์ดูตามหน้าเว็บได้เลยครับตามนั้นเลย นะฮะ ทุกอย่างเหมือนจริงด้านหลังด้านหน้านะฮะลาย กระโปรงสีดำดอกไม้สีออกโทนทอง ผมบอกว่าออกโทนทองแล้วกันแต่จริงๆก็นะฮะ เข้ากล้องแน่นอนใส่แล้วน่ารักนะฮะใส่ทำงานก็ได้ออกงานก็ดีนะฮะหรือ จะใส่แบบงานเป็นทางการก็ไปได้ตัวนี้นะฮะเพราะว่าสีโทนสีเขาเป็นสีขาวดำแล้วก็ ดอกไม้เป็นสีทองโทนสีทอง ก็ สุภาพนะสุภาพอยู่ ไม่ถือว่านั่นนะใส่กับเครื่องประดับ ได้หลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะด้านในกระโปรง ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ไหมฮะ ด้านใน เป็นอย่างนี้ด้านนอกเป็นอย่างนี้ นะการตัดเย็บเขานะรูปแบบการตัดเย็บเขา นะ เรื่องการตัดเย็บนี่คือ ผม เท่าที่ผมตรวจดู เป็นงานฝีมือที่เนี้ยบพอสมควรครับ ผมให้ดูเลย เห็นไหม แง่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  แป๊บหนึ่งนะฮะ คือการรีวิวของผมอาจจะเป็นการรีวิวแบบแข็งๆนิดนึงเนาะคือไม่ได้เป็นแบบ ผู้หญิงจ๋า นะครับผมแค่อยาก เสนอให้เห็นว่าสินค้าของร้าน Asia Street Fashion เนี่ยเป็นสินค้าที่เหมือนแบบ นะฮะเราไม่มีการนำสินค้าที่ ด้อยคุณภาพมานะฮะหรือว่าถ้าเป็นสินค้าที่ด้อยคุณภาพจริงๆเราเอาเข้ามาแล้วเนี่ยเวลาลูกค้าซื้อเราจะบอกทันทีว่าสินค้าตัวนี้เนื้อผ้าเป็นยังไง บางไหมสีเป็นเหมือนนางแบบไหมอะไรยังไงเราจะบอกทันทีนะฮะอันนี้คือให้ไว้ใจได้ สายตาแม่ค้าอ้อมตอนนี้ก็พัฒนามาเยอะ <laughs> เจอมาเยอะครับเจ็บมาเยอะ ก็อย่างที่บล็อก รู้ก่อนซื้อขายออนไลน์ได้แชร์ไปนะฮะว่าประสบการณ์ของเราก็ค่อนข้างจะพอสมควรแหละ ทั้งหมดนี้คือ เสื้อผ้าชุดเดท รหัส 0112 นะฮะ เหมือนจริงเหมือนแบบไม่ผิดเพี้ยนนะฮะสีลาย กับ ทุกส่วนงานตัดเย็บ นะฮะ เรื่องขนาดต่างๆดูที่เว็บไซต์ได้เลยตัวนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยราคาก็เหมือนเดิมครับเราจะ โปรโมท เราเขาเรียกอะไร ไหนๆก็มารีวิวให้เห็นแล้ว ราคาหน้าร้านอยู่ที่899 บาท จะไม่ลดก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นธรรมเนียมเราแล้วแหละผมจะขอว่าเป็นธรรมเนียมแล้วกันเวลาผมรีวิวต่างๆผมจะต้องเอาสินค้ามาต้องมีส่วนลดก็เหมือนเดิมครับจาก899ก็เหลือ799นะฮะลดไปเลย ขนาดนี้ถือว่าลดเยอะนะ ถ้าดูรีวิวแล้ว รีบมาสั่งซื้อได้เลยเพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมฮะ <laughs> สต็อกจำกัด เป็นคำพูดที่ผมไม่ได้โม้นะพูดตรงๆว่า สินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆ นะฮะเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยทำกระตุ้นการขายหรือเปล่าเปล่าครับ เรานำเข้ามาจำกัดจริงๆนะฮะเป็นเพราะว่าเป็น ร้านค้าที่ ก็เรียกอะไรอ่ะ ก็เอามันจริงๆคือเราไม่ได้ เราเริ่มมาจากศูนย์จริงๆร้านนี้นะฮะ Asia Street Fashion เริ่มมาจากศูนย์จริงๆ จากที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองแล้วก็ เรื่องเงินทุนคือไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะเราก็ค่อยๆหมุนแล้วก็ค่อยๆเก็บค่อยๆพัฒนาในเรื่องของระบบในเรื่องของสินค้าในเรื่องของการนำเข้า ค่อยๆพัฒนาก้าวไปค่อยๆก้าวไปนะฮะสำหรับใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออ่านในบล็อกก็จะทราบกันดีนะฮะเดี๋ยวก็จะมีในส่วนของอีบุ๊กออกไปเรื่อยๆนะฮะทั้งส่วนใหญ่จะเป็นอีบุ๊ก guideline แนวทางต่างๆในการทำงานแล้วก็ในการ ติดตั้งระบบต่างๆที่จำเป็นนะฮะแล้วก็ยังไม่ลืมครับตัวแทนจำหน่ายที่เคยสัญญาไว้ว่าจะทำในส่วนของเครื่องมือเพื่อประกาศให้อันนี้คือรอนิดนึงทำแน่นอนนะ เพราะว่าผมทำคนเดียวครับ เหนื่อยมาก แม่ค้าอ้อมไม่สนใจเลย โอเค ครบถ้วนสมบูรณ์ครับวันนี้มี2ชิ้นนะฮะอย่าลืม ทักทายเข้ามาได้เลยผ่านช่องทางการติดต่อทั้ง inbox ผ่าน Facebook Fanpage แล้วก็ หน้าร้าน โทรศัพท์ ได้หมดครับผมนะฮะ 089-173-801 LINE Shop Facebook นะฮะได้เลยทักเข้ามานะฮะอยากได้ตัวไหนชิ้นไหนก็มาเลือกได้ ในหน้า Facebook เราก็โปรโมทไปออกไปเรื่อยๆนะฮะออกไปเรื่อยๆ ถ้าอยากได้สินค้าที่ครบถ้วนจริงๆก็เข้ามาที่หน้าร้านนะฮะว่าจะเป็น www.asiastreetfashion.com หรือ asiastreetfashion.lnwshop.com นะฮะเดี๋ยวอีกไม่นานเราคงต้อง ย้าย ในส่วนของหน้าร้านออกไป ที่เทพช็อปอันนี้คือไม่ได้โปรโมทให้เขานะคือผมก็อยากบอกว่าระบบเขาใช้งานง่ายจริงๆนะรองรับเยอะมากใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือต้องการพิธุรกิจเป็นของตัวเอง แนะนำเจ้านี้ครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนครับอ๋อนี่เหมือนเดิมเห็นไหมที่ผมใส่อยู่ ในร้านก็มีขายนะ ฮะยังไงก็ ท่านผู้ชายที่เข้ามาดูรีวิวก็อย่าลืมแวะเวียนกันเข้ามานะในหมวดทีเชิ้ต ตัวนี้เลย หมวดทีเชิ้ตกดเข้าไป มีให้เลือกหลายลายนะฮะราคาถูกด้วยไม่มีส่วนลดครับอันนี้ถูกแล้วราคาถูกมากๆจริงๆถูกมากๆขายถูกท้องตลาดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมลุงชัยนะฮะรับหน้าที่รีวิวแทนแม่ค้าอ้อมไปก่อนช่วงหนึ่ง ก็ขอลาไปก่อนพบกันรีวิวหน้าเดี๋ยวจะมีสินค้า มารีวิวให้เห็นแล้วก็ เสนอโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย